ถ้าคุณไม่ชอบ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ก็
ตอนนี้ก็
ขอบคุณ ก็ฝาก
อ่ะผมเพิ่ง
คลิปให้
ถ่ายคลิปแรกเนาะ
เนาะ ขอบคุณก็แล้วกัน
ก็ ขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี
ผมจะอวดไปทำไม
เดินทางมา
ในเมื่อไม่ใช่ของ
กว่าจะถึงเนาะนอนมานะครับ เอฟ ซี นี่ครับ
ไม่ใช่ของผม
ก็
ผมอวดตรงไหน
ตอนนี้
คุณเข้ามาดูคุณคอมคุณคอมเมนต์น่ะ อ่าผมอวดตรงไหน อ่า
ตอนนี้ก็
ไม่เคยอวดอะไรเลย
อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ เอฟ ซี
นะครับ
ไม่รู้อยู่
โอ้
นี่ครับ มายกยอยักษ์เนาะ หาอยู่หากิน
ไปเป็นดาราที่ช่องอื่นโน้นไม่ต้องมาเป็นดาราที่ช่องผม
หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ
ดีนะครับ
ผมก็นี่
แต่ก็อย่างว่าเนาะ
อยู่แล้วครับ เอฟ ซี
คนมันหมั่นไส้อ่า
นี่ครับ
เข้ามาจะเข้ามาป่วน
แจ๋วนะครับ เอฟ ซี
ก็ ดู
อุ้ยน้ำวันนี้นะครับ
โฆษณาให้ด้วย
เอฟ ซี ขึ้นเยอะกว่า
นะ จะบอกให้
วันที่ผมมา
นะ
ครั้งแรกเนาะ
อ่าดูโฆษณาก่อนนะ ก่อนที่จะมาป่วนกันนะ
ก็มาครับเอฟ ซี
เออ
ถ่ายคลิปยามค่ำนะครับ เอฟ ซี
คนอะไร
สี่โมงห้าโมง
พูดไปก็เปลืองน้ำลายกับพวก
ก็
แบบนี้เนาะท่าน
วันนี้ก็มา สามคน
นะก็
ส่วนน้องไอเดียก็ไม่ได้มานะครับ
ไร้สาระ
เอฟ ซี อยู่กับ
พูดเรื่องใหม่ดีกว่านะครับ
ลุง นอนน้องไอเดีย
เสียเวลา
นู้นนะครับดูนู่นดูไกลๆนะครับเอฟซี
อ่ะ พวกเรา นะก็
ไม่ ธรรมดานะครับ เอฟ ซี ยกยอแถวนี้
ยกยอนะ เอฟ ซี
นะครับ
เผื่อจะได้ปลา นะครับ
ก็มาลุ้นกัน
เผื่อจะได้ปลาเนาะ
ว่าวันนี้จะได้ไหมครับ
เพราะว่า
เอฟ ซี
พวกเราเดินทางมาเนาะก่อนจะเดินทางมาก็
ส่วนบ่าวปุ้ยก็อยู่นู่นนะครับ อยู่ไกลมาก
มีชาวบ้านเนาะ อยากจะได้ปลา
มานั่งถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซีเป็นคลิปแรกเนาะ
จองไว้ก็หลายคน
โอ้
นะครับ
ยุงกัดแล้วครับเดี๋ยวก็หาจุดหาจุดยากันยุงนะครับ
จองไว้ก็หลายคนเนาะ อยากกินปลาที่ ผมมาหานะครับ นะก็
มา มาลุ้นกันนะครับเอฟ
รอลุ้นกันนะว่า
ซี ว่าจะได้ไว้วันนี้
คนจะ ติดหรือเปล่า นะครับผม
วันนี้วันพรุ่งนี้เนาะ
คลิปก็ ประมาณนี้นะครับ
อยู่สองสองคืนหนึ่งวัน
ไร้สาระนะครับ เพราะว่าผม
ส่วน
เคยบอกพี่น้องแล้วนะผมจะทำคลิป
คุณ
แบบนี้
ปู่ของน้อยเดียก็บอกว่าให้อยู่นู้นแล้วครับอยู่ถึงวันจันทร์เนาะโอ้
ไร้สาระไป วันๆนะครับ คนที่ชอบข้อปวดก็
ให้อยู่นะครับเอฟ ซี
มา
มาครับมาลุ้นกัน
เข้ามา นะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับ
นี่ เตยหอมนะครับนี่ต้นนี้
เข้ามาดูโฆษณาให้ผมด้วย
นี่ครับ
ถ้าคุณไม่ไม่ดูโฆษณาให้ผมผมจะไม่ได้ตังค์นะครับ เนาะ
ก็มาครับ
ฝากด้วยนะครับ
มาดูกัน
ชอบนะชอบคอมเมนต์ปวด
ลุ้นลุ้นลุ้น
ว่าผมปวดอ้างมีอันนั้นมีอันนี้
ลุ้น ลุ้นทั้งคืน
นะ วันนี้ก็มีทาง
นี่ คืนนี้ทั้งคืนนะครับเอฟ
น้องชายเนาะน้องชายนะ
ซี ผมจะยกอยู่ทั้งคืน
สาวของอานะครับมายกยอ
นู่นแหละครับ ประมาณสัก
นะเป็นเพื่อนนะครับ
แปดนาฬิกา
เพราะว่า กำหนดการ
นอนถึงเที่ยง
ทำบุญหา
ตอนนี้ก็
ปู่ของผมเนาะก็วันอาทิตย์
มาถึงนานแล้วนะครับเอฟ
ก็ยกลูกหลาน
ซีไม่ได้ถ่ายคลิปตอนมาเนาะก็ขอ
ก็มา ร่วมบุญกัน
ถ้า เอฟ
นะครับ
ซี
เพื่อที่จะ
คงเข้าใจเนาะ
เพื่อที่จะทำบุญ
นั่งรถมานะครับ เอฟ ซี
นะ ตักบาตร
มีเบาปุ้ยเบาปุ้ยมาด้วย
ให้ ทางปู่ของผม
ไม่กล้าถ่ายเนาะ
ปู่ที่ล่วงลับไปแล้ว
นะครับ
นะครับ
ส่วนปู่ของน้องไอเดียก็ขึ้นไปแล้ว
พวกเราเนาะมาถึง ก็ประมาณ
ขึ้นไปเตรียม
บ่ายสองกว่า
ของเนาะเพื่อใส่บาตร
ก็ เอฟ ซีเห็นเอฟ
เหลืออยู่
ซี คอมเมนต์นะครับว่าทำไมมาถึงไวจังนะครับ
ผมสามคนเนาะ ช่างพง
ก็เดินทางนะ
บ่าวปุ้ยแล้วก็ผมเนาะมาเหลือ
สองชั่วโมงนะบางทีก็
เหลือแค่นี้แหละครับพี
ถ้ารถไม่เยอะนะก็ชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ซี โอ้ หยาบเย็นเนาะ มาลุ้นกันครับ คืนนี้จะได้ปลาไหม นี่ครับ
นี่นะ
เอฟ ซี อยู่
ยอ
นี่ครับ
นะครับพี่น้องมาคุยก็นู่นนะ
นู่นนะครับฝั่ง
เอฟ ซี ไปใส่มองนะด้านนู้นนะครับพี่น้อง
ไปครับ มาดูกว้างๆเนาะ
สู้กัน
อืม เห็นไหมครับ
หลับอดนอนกันสองคืนเหมือนเดิม
โอ้
นะครับ เพื่อที่จะใส่บาตร
แสงแดด
ส่วนมากนะเอฟ
นี่มัน
ซีปลามันจะ
ตอนนี้ฝนหยุดตกนะครับเอฟ
ตอน กลางคืน
ซี ชั่วคราวเนาะ
ตรง
เดี๋ยวมันก็ตกอีกครับ
ก็ค่อยอยู่เนาะ
เอฟ ซี อยู่ที่บ้านนี่
แล้ว
อยู่ที่บ้านกกตูมเนาะ
ที่ พ่อกับแม่ผมยกได้นะครับ
ฝนตก เหมือนกันครับตกไม่แรง
นำไป
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดนะครับ
ไปทำกับข้าว
เอฟ ซี
ทำบุญเนาะ
โอ้ปลามัน
ปู่ของผมนะเป็น
ปลามันขึ้นหายใจเยอะนะครับ
ตัว
เอฟ ซี วันนี้นะมาโน่นเลย
ก็ ยกได้เจ็ดตัวเนาะเอาไว้ให้ผมสี่ตัวเนาะผมก็นำไปใส่
เห็นเยอะอยู่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนวันก่อนเนาะไม่เหมือนครั้งก่อนนี่ที่ผมมาเนาะโอ้
น้ำแข็งแล้วที่เรียบร้อย นะครับ แช่ เพราะว่า
นี่ครับก็มาลุ้นกัน
ปลาเร็วเนาะนี่คือ
นะถ้าได้คลิป คลิปคลิปแรกก็ วันนี้ก็ไป
กันเนาะ เอฟ ซี มองบ่าวปุ้ยจะได้หรือเปล่า
หาหน่อไม้มาให้ คุณปู่น้องไอเดียเนาะ
ก็ยังมีคนมาป่วนก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับ
มาทำบุญเนาะ
ใช้
ทำบุญร้อยวัน
ขานะครับเนาะ
โอ้ป่าบอน
ขา
หาหน่อไม้ไผ่ป่า
ของผม นะครับ ไม่เป็นไร
แล้วก็
นะครับ
แม่น้องก้อยก็ไปหาหน่อไม้กิมจุมเนาะก็มาให้อีก
ผลไม้เนาะพวกเราก็
แล้วก็
เอา
ลุง
นำ ไป
ลุงวิทย์เนาะหรือว่าคนภูทรนะครับ
ให้
เอฟ ซี ก็ไปหา
ย่าของผม
โอ้ ยายด้วยยายก็ไปหานะครับ
ก็
เอฟ ซี
แล้วก็ทางแม่ของผม
ได้สี่กระสอบห้ากระสอบเนาะโอ้ หน่อไม้ไผ่ป่าทั้งหน่อไม้
ต้ม
ไผ่มีหนามนะ เอฟ ซี
เจอกันใหม่เนาะ
ทั้งไม่มีหนามโอ้ แม่น้องก้อยวิ่งขับมอเตอร์ไซค์มาเอามาหาอยู่ที่บ้านคนบุญเนาะหน่อไม้กิมซุง ได้เยอะนะครับ เอฟ ซี เต็มกระสอบปุ๋ย กระสอบกระสอบ อ่านี่ครับ แจ๋วเลย ลุ้นกันนะครับ นู่นเห็นไหมครับไกลๆนู่นนะ
ไหลไปนั้นหรือเปล่า
นะครับอ่า ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยอุ้ยนี่ก็ตก นี่ นั่งอยู่ตรง ริมเพเนาะครับ เอฟ ซี โน่นบ่าวปุ้ยเนาะ ใส่มองอยู่ตรงโน้นนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม มันจะกว้างมากนะครับน้ำขึ้นแล้วเขื่อนลำปาว โอ้ คุณปู่น้องไอเดียขึ้นแล้วก็เงียบเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่มีเสียงคุยเลยเนาะ ก็ มันจะได้หรือไม่ได้จะมานหรือไม่มานก็รอดูกัน คืนนี้ วันพรุ่งนี้ แล้วก็ คืนวันอาทิตย์เนาะ สงสัยเป็น ตอนเที่ยงหรือว่าตอนเช้าวันจันทร์ได้กลับ ส่วนน้องไอเดียก็ไม่ได้มานะครับพี่ซีวันนี้โอ้ย
น่าโดดขึ้นตามขึ้นตามละเอียดเนาะ
ก็น่าละ โอ้อยาก ถ้ามันโดนเนาะอยากให้ F ให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ก็โอ้บปุ้ยใส่มองจริงๆจังๆเลยนะครับพี่ซี ใส่ได้แล้วสาม สอง หลังที่สามยังใส่อยู่นะครับพี่ซี ก็ ขอให้หมานๆเนาะ ขอให้มันหมานนะครับพี่ซี อ่าครับ อ่าผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ